สบายดีจ้า สบายดีเบิดสู่ขู่สู่คนสบายดีตอนค่ำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นจ้า มาบ้านเนาะแต่กี้ว่าสิบ่มาแหละ แต่ก็ชวนอีร้อยกับบ่าวต้นมาตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงแล้วมั้งพี่น้อง สิมาเบิ่งบักกอกก่อน บ่ได้มาเก็บหลายมื้อแล้วสิมาเบิ่งบักกอกไปฝาก เอื้อยอัมรา เพิ่นว่าอยากได้ไปแช่ฟรีซไว้ ตอนนี้ลอดห่มม่วงอยู่ เพิ่นอยากไปแช่ฟรีซไว้อันกินยามแล้ง ก็เลยว่าสิเก็บให้ดอกแต่มื้อน่ะก็เมือก่อน ได้มาแล้วก็เลยมาเบิ่ง ยังดกอยู่พี่น้อง จื่อได้บ่ต้นที่เลามาขึ้นมื้อนั้น ที่สาวซื่นพาเลามาขึ้นมื้อนั้น เดี๋ยวหาเลาะเบิ่งก่อนหาเก็บเอา ถือกระตามาใส่กระตาก็มีฮอดของกิน นี่ ยังบ่ทันอ่อนปานใดแต่ก็มันหล่นเอง ปะไว้สองสามมื้อก็สุกแต่ถ้าแช่ฟรีซไว้นะพอดีพี่น้อง มันบ่เละ คนเก็บอยู่เบิดมื้อได้เห็นว่าแนวนี้กะ แต่ว่าต้นนี้น่ะหมากใหญ่ใหญ่ อยู่ในพี่พี่น้อง นี่ เดี๋ยวมื้ออื่นจะสิเอาไปฝากเพิ่น เดี๋ยวหาซอยกันเด้อพี่น้อง ซ้ำหนึ่งบ่ได้อยากเห็นมันมาอยู่ในป่าหญ้าเออนี่เนาะ พอดีซ้ำนี่ แต่อันนี้ เละแห้งแล้ว นี่พี่น้อง ตำแจ่วบักกอกแล้วก็ใส่ตำบักถั่ว ใส่อันก้อยกุ้งหั้นนะ แซ่บแซ่บเลย ลอดออกมานอกหัวแล้วพี่น้อง มันหล่นบ่หลายปานใด เพราะยามมื้อเช้าก็มีคนเก็บ อุ้ยฮอยงัวกินเบิ่งแหน่พี่น้อง เหลือตั้งแต่ใน เขาเจ้าปล่อยงัวแล้ว แล้วไร่แล้วนาแล้วก็ กกที่หนึ่งได้หลายเติบอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งกกที่สอง อู้แต่ต้นนี้หมากบ่ใหญ่ปานใด อืม มีแต่หมากอ้อยต้อยบ่ได้มีใบพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่ทุกคนอันนี้คือมะกอก บ่ได้มีใบจักดีมีแต่แต่หมากจ้าที่เห็นนี่ แต่ต้นนี้หมากบ่ยักใหญ่ปานใด หมากน้อยๆเนื้อก็บ่ค่อยหลาย ป้าฮอยเขาเจ้าก้นนี่นะ จนบ่ยังจักฮูเลย นี่คือมีแต่ฮอยงัวกิน เดี๋ยวสิให้เบิ่งมะกอกพี่น้อง นี่ ต่างกันแฮงกับต้นโตเทิงนะ ต่างกันคัก เอ้ามันไปทางใดเบิด แต่มื้อนี้มันบ่ลมมันเป็น ร้อนๆแดดๆมันคือสิบ่หล่นปานใด เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจะสิลงมาเก็บตื้ม มีแต่แต่ในมันฮอยงัวกิน ฮ้อน เบิดแล้วจ้า ได้สามสี่หน่วย มะกอกของเราก็ได้ส่ำนี้ละจ้า เดี๋ยวมื้อเช้าจะสิลงมาเก็บตืม คันบ่เอาไม้ลงมาอันเช้าเอาเนาะมันจั่งสิหล่น แต่ย้านมันบ่สุกย้านมันบ่แก่ ถ้าเก็บเอาตัวมันหล่นดีกว่า นี่พี่น้องนี่ ความแตกต่าง อันนี้ต้นโตลุ่มอันนี้ต้นโตเทิง หมากต่างกันแฮง แต่ว่าต้นต้นหมากน้อยๆเนี่ย ต้นมันหลายปีแล้ว ตั้งแต่ บ่ฮู้ว่าตั้งแต่สิใด เพราะว่า ตั้งแต่สาวซื่นจำความได้ก็กินมะกอกต้นนี้ แต่ต้นนี้นะมันก็เป็นระหว่างสองสามปีนี่มันเลยหมากใหญ่ เดี๋ยวไปเบิ่งสวนอีแม่ก่อนพี่น้องบัดนี้ เห็นเราก้นนานผักจักเราเฮ็ดกับไผ ฮ้อนจนว่าเหื่อย่อยสะสะ ฮ้อนถ้าคือใส่เสื้อแขนยาวหลายแท้แต่ว่ามันแหมเนาะพี่น้อง ขี่รถมามันแดดแดดมันแหมก็เลยใส่เสื้อแขนยาวสองตัว อันทางในมันเป็นเสื้ออัน เสื้อกันแดดหั้นนะ นุ่งแล้วเหื่อออกมาเฮ็ดให้เย็น มันบ่แหม ป้าพี่น้องเบิ่งฮอยเขาเจ้าขุด ขุดกบขุดกระปูจนบ่ได้ยังจักฮู้ มีบ่มีกะขุดกบนะ บ่มีกะขุดเอากระปู ดับเบิดนะ อ๋ออีแม่เราจูด สิพากันปลูกหยังนี่นะ
ผักบัวผักเทียมนี่แล้ว
อ๋อคือบ่เฮ็ดโครงการปลูกอิหยังขาย
กันนี่แหละ ขายผักแหละผักเลย ขาย
ยังบ่ทันปลูกอยู่ของเฮานั่นแหละบ่เลย
มันก็มากลนวันนี้เขาก็พากันหา ร้านผักบ้านมะคองอันนั้นนะ
โอ้ยฮ้อนพี่น้อง แบบมันเอาเอาบ่มีลมจักดีแบบคือฝนสิตกนี่ แต่โงนฝนก็ใหญ่ๆทางหน้านี่ โอ้ยมื้อนี้เบิดมื้อบ่ทันได้ลงคลิป บ่ฮู้ว่าสิถ่ายคลิปหยังพี่น้อง เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังนะเฮาก็เฮ็ดอยู่แต่เฮาก็บ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่ามันถ่ายไปแล้วเด้ คันสิถ่ายก็มันมีแต่คลิปอันเก่าก็บ่มีคนเบิ่ง ที่จริงเฮาก็เฮ็ดอยู่เฮาปลูกผักเฮาก็ปลูกคุมื้อแล้วก็ ใส่ฝุ่นอิหยังครัวผักแต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ เพราะว่ามันเป็นคลิปแบบมีแต่คลิปแบบ เก่าหั้นนะ แต่มันบ่มีคนเบิ่ง อยากถ่ายคลิปแบบ แบบมันบ่ซ้ำกันหั้นนะพี่น้อง ตะกี้คิดว่าสิพาสิชวนบ่าวต้นไปเลาะโคกอีกมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้มันวันศีล วันพระใหญ่ก็เลยบ่ได้ไป มื้อใหม่ซะก่อนวะ โอ้ย นั่ง หับลมชมวิวอยู่อันแคมหนองสานี่ล่ะพี่น้องคนเดียว บ่าวต้นกับอีลอยน่ะยังมานำหลังเนาะยังมาบ่ทันฮอด ค่ำแล้วค่ะสิเฮ็ดกระทงกะ เดี๋ยวสิหาเบิ่งแถวบ้านบ่มีผู้หยิบกระทงขายบ่เอาลงมาลอยอยู่นี่มื้อแลงสามพ่อลูก มันก็น้องใหญ่ดีนะ ฮ้อน บรรยากาศอยู่คันหนองสาพี่น้อง ที่จริงคันหนองมันก็เป็นตานั่งแต่มันคันบักใหญ่ๆ มันคันบักกว้างๆแบบเป็นตานั่งปิกนิกอยู่ เสียอย่างเดียวคือบ่มีไฟฟ้าเนาะ ไฟโซลาร์เซลล์ก็มันอยู่อะนะพุ มันเป็นไฟแบบ ไฟดอกไฟน้อยๆนะดอกไฟกลมๆนะ มันบ่หุ่ง นั่งซิวๆแคมน้องเนาะย่างปลา หาลายอยากย่างปลาอีพ่ออีกแล้ว แต่ป่าในนี่มันก็หลายเลยพี่น้องเนาะ ปล่อยลงปีละพันสองพัน ปล่อยปีแรกน่ะ จักพันวะสี่พันบ่ ป่าในนี่มันสิพอหมื่นแล้วพี่น้องปล่อยมาสามปีแล้ว ป่ามันบ่แม่นเป็นหมื่นโตผู้บ่ทั้งอันลูกมัน แต่บ่ฮู้ว่ามันสิรอดเบิดบ่นะเนาะ ว่ามันสิยังเบิดบ่นะ เจ้ปลานิลน่ะบ่เคยตึกกินจักเทื่อเพราะว่าหนองมันเลิกแล้วก็ตึกบ่ได้ ถ้าตึกแถวแคมมันมันบ่ได้ โอเคจ้าทุกคนเนาะ ถ้าฟังเบิ่งมื้อแลงว่าเราสิได้ลงมาลอยกระทงบ่หรือสิได้นอนอยู่เรือน ตอนนี้ฝนก็สิมาแล้วพู้โอเคจ้าเนาะ คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อเนาะ พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า บ่อยากถ่ายคลิปยาวพี่น้องเนาะมันโหลดยากแล้วก็หนึ่งก็บ่มีคนเบิ่ง วิวบ่ขึ้น แต่จั่งใดก็ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อเนาะคนที่ติดตามเบิ่งอยู่ทุกคลิปนะ คนที่เบิ่งให้แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาขอบใจหลายๆจ้า